สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Thancha ทาโร่อีกแล้วนะคะ วันนี้มาในหัวข้อที่ว่าคนที่คุณนึกถึงเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณนะคะ มีไพ่เลือกทั้งหมด3รูป มีรูปให้เลือกทั้งหมดอยู่3รูปนะคะ ก็จะเป็น รูปที่1ค่ะ รูปที่2แล้วก็รูปที่3นะคะ นี่เดี๋ยวเราจะหยุดให้ทุกคนได้เลือกนะคะ เลือกรูปที่ดึงดูดคนมากที่สุดนะคะ แล้วไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกรูปแรกนะคะ มาดูกันค่ะว่าคนที่คุณนึกถึงเขา อยากบอกอะไรคุณคะ คนที่คุณนึกถึงนะคะ เขามีความรู้สึกว่าช่วงนี้คุณไม่ค่อยสนใจเขาเลย หรือว่าคุณกำลังแบบ ไป มีใจอะไรให้คนอื่นหรือเปล่า เพราะเขารู้สึกว่า เหมือน เวลาที่เขาอยากเข้าใกล้คุณอะ มันมีแรงต้านอยู่บางอย่าง เขาอยากให้คุณลองให้โอกาสเขาดูอีกครั้ง ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะ ทำตัวไม่ดีกับคุณ เขาจะ โอเค ต่อให้ใช้เวลานานแค่ไหนเนี่ย เขาพยายามที่จะ เข้ามาหาคุณอะ คือเขามีความรู้สึกว่าเขาอยากบอกคุณว่าแบบขอโอกาสให้เขาได้ไหมอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเขาจะแบบทำตัวไม่น่ารักกับคุณเลย และหน้าไพ่ก็ยังขึ้นมาอีกว่าเขายังไงเขาคนนี้ยังต้องกลับมาวนเวียนเจอคุณอยู่ดีนะคะ ใช่ งั้นถ้าคุณให้โอกาสเขาจะเป็นยังไง เหมือนจะดีช่วงแรก แต่ก็ยังมีเรื่องให้ต้องแบบทะเลาะกันอยู่ มีเรื่องให้เจ็บช้ำอยู่ เพราะคุณอาจจะฝังใจกับเขาค่อนข้างแบบมากๆเลยทีเดียว ถ้าเขาได้กลับมาคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่ง เขา จะพาคุณไปในที่ที่เคยคุยกันไว้แล้วไม่ได้ไป แต่ว่า ด้วยความที่คุณอาจจะเป็น คนที่ใจแข็งไปแล้วนะตอนนี้ มันเลยทำให้รู้สึกว่า มันต่อต้านจริงๆ เหมือนที่ตอนแรกบอก เหมือนที่ตอนแรกบอก มันมีการแบบต่อต้านพลังงาน <laughs> ของเขาอยู่ มันก็เลยทำให้ไม่ได้ลงรอยกันแบบมากนัก ซึ่งถามว่าเขาคนนี้กลับมาจริงจังไหม เขากลับมาจริงจังแล้วเขาก็ พยายามอยู่ สำหรับคนที่เลือกกองนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า คนที่คุณนึกถึงอาจจะเป็นคนเก่าๆที่เข้ามาทำให้แบบเจ็บช้ำน้ำใจอ่ะ แล้วก็อยู่ๆก็อยากจะกลับมาขอโอกาส ซึ่งตัวคุณเองจะให้โอกาสเขาไหม ยาก ค่อนข้างยาก เพราะคุณมีความรู้สึกว่าทุกวันนี้ฉันโอเคแล้ว ฉันมีทุกอย่างที่ฉันอยากมี แล้วก็ มองว่าฉันอยากไปเริ่มต้นกับคนใหม่มากกว่า นี่ก็จะเป็น ข้อความจากเขา แล้วก็ความรู้สึกของคุณนะคะ ถ้ามันตรงกับคุณ ก็ขอให้รับฟังไว้ แต่ว่าถ้ามันไม่ตรงคุณสามารถกลับไปเลือกกองไพ่ใหม่ได้นะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องแล้วก็กดไลค์ให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกรูปที่2นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าคนที่คุณนึกถึงเนี่ย เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ <laughs> เขารู้สึกว่าตอนนี้เราแบบ เธอกับเราแบบอยู่ไกลกันเลยเนาะอะไรเงี้ย เหมือนอยู่กันแบบ คนละทิศคนละทางไปแล้ว แล้วก็ เขารู้สึกว่าเขาเจ็บปวดกับการกระทำที่คุณทำกับเขา แล้วก็ เขาก็อยากกลับมา ถามไถ่คุณอะว่าแบบเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม แบบ มาใน ทางที่ดี แต่ว่า ก็แอบโกรธนิดๆ ยังไงกันนะ เขาอยากบอกอะไรคุณอีกคะ โอเค ทำไมวันนี้เราเปิดมามันเป็นความรู้สึกของ คนในอดีตทั้งนั้นเลย เขาอยากบอกว่าที่ผ่านมาเขา ทุกความทรงจำเขาเก็บไว้หมดเลยกับตัวเขา เขา พยายามจะ move on หรือว่าเดินออกมาจาก ตรงนั้นแล้ว แต่เขาก็รู้สึกว่า ยังไงมันก็ต้องเป็นคุณอะยังไงมัน คุณคือคนที่แบบ ใช่สำหรับเขา ในความคิดของเขา เพราะว่า ต่อให้เขาไปเริ่มต้นใหม่หรือไปมี คนใหม่แล้วอะมันไม่มีใครเข้ามาแทนคุณได้เลย เพราะว่า คุณดีกับเขามากๆ ตอนที่แบบว่าคบกันอยู่อะไรเงี้ย เหมือนบางทีเขาก็พยายามแบบคงต้องใช้เวลามั้งแบบ เราถึงจะกลับมาพูดคุยกันได้อีกเงี้ย ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเขาทำตัวไม่น่ารักกับคุณเลยใช่ไหม คนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ มันมีการแบบ นอกใจหักหลังหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาอยากกลับมาพูดคุยกับคุณหรือว่าพยายามเคลียร์เรื่องนี้กับคุณ แล้วคุณจะทำยังไงต่อ โอเค คุณไม่สนใจแล้วค่ะ คุณไม่อยากยุ่งกับเขาแล้ว คุณไม่อยาก ได้ยินคำขอโทษหรือว่าคำแก้ตัวจากเขาแล้ว เพราะว่าที่ผ่านมาคุณก็ค่อนข้างที่จะสู้พอสมควรเลย เกี่ยวกับคนรอบตัวเขา ซึ่งตอนนี้คุณรู้สึกว่าฉันอยู่ได้ด้วยตัวเอง มันแฮปปี้มากๆแล้ว แล้วก็ไม่อยากกลับไป เจ็บปวดอีกแล้ว เพราะว่ากว่าคุณจะพยุงตัวเองออกมาจากจุดนั้นได้อะ ค่อนข้างที่จะหนักเลย โอเค เขาอยากบอกอะไรคุณอีกนะ เขาก็รับรู้ได้นะว่าตอนนี้คุณแบบ แฮปปี้ทุกอย่างแล้ว มีพร้อมทุกอย่างแล้ว แล้วก็ ยังมีการแอบส่องคุณอยู่ เขาคิดว่าคุณไปเริ่มต้นใหม่แล้วหรือเปล่า ใช่ จริงด้วย อีกสิ่งหนึ่งที่เขาอยากบอกคุณว่าถ้าเกิดคุณไปเริ่มต้นใหม่แล้วพบเจอคนที่แล้วเราก็ขอให้เธอแบบว่า โชคดีนะอะไรเงี้ย ส่วนตัวเขาเองก็จะเป็นคนแบกรับความรู้สึก นั้นไว้เองที่เคยทำกับเรา ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือก รูปที่2นะ ถ้ามันตรงกับคุณ ก็รับฟังไว้นะคะ แต่ว่าถ้าไม่ตรงเนี่ยแนะนำให้ลองกลับไปเลือกกองใหม่นะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง แล้วก็กดหัวใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกรูปที่3นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าความรู้สึกของเขา หรือ ไม่ใช่สิ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ คนที่คุณนึกถึง <laughs> มาดูกัน โอเค คนที่คุณนึกถึงนะคะ เขาอยากบอกว่า เอ้ย ตอนเนี้ย เราคิดถึงแต่เธอเลยอะ มันมีความรู้สึกว่า อยู่ๆเราก็รู้สึกว่าเราอยากเจอเธออีก เราอยากไปพูดคุยกับเธออีก มันมีเรื่องแบบว่า อยากลองสานต่อกับเธอดู อีกครั้ง เขามองว่าเราเป็น ผู้หญิงเก่งนะ เขาแบบ เราไม่เคยเจอผู้หญิงแบบนี้มาก่อนเลย ผู้หญิงที่มีทัศนคติที่แบบว่าออกเป็นแบบผู้นำอะไรเงี้ย ผู้หญิงที่สตรองมากๆอะไรเงี้ย โอเค เขาอะ อยากเข้ามาทำความรู้จักคุณให้มากกว่านี้ เพราะว่า พอเขาได้เจอคุณแล้วหรือว่าได้พูดคุยกับคุณ คุณเป็นคนที่ดูแบบ มี energy มี ลักษณะที่โดดเด่นของตัวเอง มี mindset มีเป้าหมาย แล้วก็ เขารู้สึกเขาชอบตรงนั้น เขากลัวว่าคุณจะ ไม่เปิดใจให้เขานะคะ เขากลัวว่าถ้าเกิดเขาเข้าหาคุณอ่ะ คุณจะแบบ เดินหนีเขา โอเค เขาคลั่งคุณมากเลยนะ คนที่คุณนึกถึงอ่ะ คุณกำลังนึกถึงคนที่จีบคุณอยู่หรือเปล่า คือมันเหมือนแบบ เขาอยากพุ่งเข้าหาคุณเลยอ่ะ มันเหมือนแบบ ขอคุยด้วยได้อีกได้ไหม แบบในฐานะเพื่อนก่อนก็ได้ หรือว่าในฐานะไหนก่อนก็ได้ คือแบบ ขอให้เราได้เรียนรู้กันก่อนได้ไหม อย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าตอนนี้เราอาจจะแบบ มีคนคุยหรือว่ามีใคร แล้วก็ตาม <laughs> แต่เขารู้สึกว่าเขาอยากมีคุณเข้ามาในชีวิต เพราะว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ให้ความรู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้ว มันดีอ่ะ มีความรู้สึกว่า เธอคล้ายแม่เราเลยอ่ะ เราชอบเธอนะ อย่างเงี้ย <laughs> กองนี้มาในแนวแบบว่า ผู้ชายก็คือก็ชอบเราเหมือนกันเงี้ยเหรอ กองนี้ เนี่ย แต่ว่ามันในความสัมพันธ์เนี้ยมันมีคนหนึ่งที่แบบอาจจะไม่ได้โสดแล้ว แล้วอีกคนหนึ่งก็แบบ ไม่เป็นไรฉันปิดตาไม่รับรู้อะไรก็ได้อย่างเงี้ย เพื่อที่จะได้แบบว่า พูดคุยกับคุณแบบมีการแบบพยายามอะ มีความพยายามเพื่อที่จะได้แบบ พูดคุย คุณจะทำยังไงกับเขาเนี่ย คนกองนี้ โอเค โอเค มัน คนที่คุณนึกถึงนะ เขาอาจจะเป็นคนที่เข้ามาชอบคุณแล้วคุณอยากรู้ว่าเขาคิดยังไงกับคุณอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่ว่าตัวคุณเองอะไม่ได้แบบว่าเปิด option เปิดใจอะไรให้เขาขนาดนั้น แต่เพียงแค่คุณอยากรู้ว่าแบบเขาเข้ามาทำไมหรืออะไรยังไง มันก็เลยทำให้ คุณรู้สึกว่าไม่ได้อยากจะกักเขาไว้ เพราะว่าฉันอยู่ตอนนี้ฉันก็โอเคดีแล้ว คุณจะ ปล่อยให้เขา แบบจะคุยกับเราต่อก็ได้ หรือจะไป แบบพบเจอคนใหม่ๆก็ได้นะ เราไม่ได้กักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค กองรูปที่3ดีหน่อย ไม่ได้เป็นเกี่ยวกับเรื่องแฟนเก่า แล้วก็ มีโมเมนต์น่ารักนะ คุณกำลังมีคนแอบชอบคุณหรือว่าอะไรเงี้ย คนที่คุณนึกถึงเขาก็เริ่มอาจจะเริ่มแบบมีใจแล้วบ้างว่าสั้น โอเคค่ะ ยังไงก็ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณก็รับฟัง แต่ว่าถ้าไม่ใช่เรื่องของคุณแนะนำให้เลือกกองไพ่ใหม่เนาะ ยังไงฝากกดติดตามแล้วก็กดหัวใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ